ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาทำการฟาร์มเพื่อตามหาน้องไก่เพื่อจะนำไปสุ่มตัวละครระดับ godly นั่นก็คือเจ้าเตอร์กี้ไททันและนำไปลอง trade ดูว่าจะมีข้อเสนอไหนที่มันคุ้มค่าหรือเปล่าและก่อนที่จะดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ก็ขอให้สุ่มได้ godly นะครับน้องชายเปิดคลิปมาพี่ก็ได้ทำการฟาร์มอย่างหนักหน่วงซึ่งตัวละครที่พี่ใช้เป็น damage หลักนั่นก็เป็นเจ้าแอสโตอัปเกรดไททันคาเมล่าครับกับ buff Grandmaster ที่พี่สุ่มได้มาใน อี พี ที่แล้วแต่เหลือจะเชื่อครับต่อให้พี่มีตัวเก่งสักเท่าไหร่แต่ถ้าพี่ไม่มี slow บ้านก็แตกอยู่ดีครับในรอบต่อมาพี่ก็ได้เปลี่ยนตัวเล็กน้อยเอาเจ้า slow ใหญ่มาหนึ่งตัวจนกระทั่งบอสออกมาพี่ได้กด skill ของเจ้าแอสโตคาเมล่าแมนซึ่ง skill นี้มันจะทำ damage กับบอสได้แรงครับซึ่งใน อี พี ก่อนนั้นพี่ไม่ทราบพี่ต้องขออภัยด้วยครับน้องชายพี่ใช้เวลาไปถึงเกือบสิบเจ็ดนาทีได้น้องไก่มาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับซึ่งบอกเลยว่าการฟาร์มน้องไก่พี่ไม่แนะนำให้ฟาร์ม Nightmare นะทุกคนฟาร์มเป็น insect ดีกว่าครับจะคุ้มค่ามากกว่าใช้เวลาเพียงแค่ แปดถึงเก้า นาทีครับได้หนึ่งร้อยสิบห้าหลังจากนั้นพี่ก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆเปลี่ยน unit ไปเรื่อยๆเพื่อแก้เบื่อซึ่งตัวละครที่พี่ชอบนั่นก็คือเจ้าอัปเกรดคาเมล่าหัวหลุดไม่ใช่สิมันชื่ออะไรนะ Headless Cameraman ซึ่งเขาบอกว่าตัวละครนี้มันจะได้ buff มาด้วยครับแต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันได้ buff หรือเปล่าและก็อีกหนึ่งตัวอัปเกรดไททันริปเปอร์ตัวละครนี้เป็นตัว burst damage ได้ดีอีกหนึ่งตัวเลยครับซึ่ง skill ของมันคล้ายๆกับเจ้าเคาน์เตอร์นั่นเองครับทุกคนและพี่ก็ได้ฟาร์มอย่างต่อเนื่องเลยครับจนน้องไก่ของพี่ก็มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมาได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับเอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนนะทุกคนคือมันเปื่อยมากๆครับ <laughs> การฟาร์มแต่ละรอบคือมันได้น้อยครับมันได้แค่ร้อยกว่าเองและการเปิดต่อหนึ่งครั้งใช้สองร้อยห้าสิบก็เท่ากับเราต้องเล่นประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะทุกคนกว่าจะเปิดได้แต่ละรอบอะตอนนี้มีคนครอบครองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับครอบครองโคตรเยอะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ตู้นี้ดีกว่าครับเปอร์เซ็นต์การออก หนึ่งจุดเจ็ด ออกไม่ยากมากครับ เปิดกันเลยครับเก้าอันต้องได้ครับสักตัวขอตัวเดียวพอ godly โอ้โห mythic มาหนึ่งครับ mythic โอกาสการออก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาสองครับ godly ไม่มาครับทุกคนถ้าพี่เปิดไปได้พี่ก็ต้องไป trade ครับแต่ว่าพี่ไม่อยาก trade เลยพี่ใช้เวลาในการฟาร์มแบบโคตรนานครับทุกคนเปิดแป๊บเดียวครับเดือนหนึ่งหมื่นแล้ว โอ้ยมาแล้วครับ godly สวย <laughs> ยี่ฮิวยี่ฮิวออกโคตรง่ายครับคือแบบโอ้โหออกง่ายจัดเลยครับน้องชายตัวแรกมาแบบโคตรไวครับ แล้วก็พี่ยังเหลืออีกตั้งหมื่นหนึ่ง สุ่มไปเลยครับรออะไรล่ะขออีกตัวได้ปะอีกตัวหนึ่ง จะเอาไป trade โอ้โหแม่งเอ้ยไม่ได้ godly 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 จะออกมา โอ้แต่ว่า mythic นี่คือออกมาแบบเยอะมากๆเลยทุกคน เฮ้ยมาอีกแล้วครับ godly สองตัว เฮ้ยมันออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยทุกคนมันออกง่ายเกินโอ้โหตัวมันอ่อนหรือเปล่าวะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับราคาถึงร้อยไหมวะทุกคนตัวเนี้ยคือตอนนี้คือพี่ก็ไม่รู้ราคา unit เลยนะ แทบไม่ได้เข้ากลุ่มเลยครับขออีกตัวได้ปะจะไปแจก เอฟ ซี ถ้าได้อีกหนึ่งตัวคือพี่แจก เอฟ ซี นะหนึ่งตัว ว่าถ้าไม่ได้ก็เอาระดับ mythic ไปแล้วกันครับ โอ้โห ได้มาสองตัววะทุกคน โอเคยังไม่หมดครับ ยังเปิดได้ต่ออีกหกตัว Godly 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 มาหน่อยเร็วได้ไหมเอ้ยไอ้ไม่ได้ครับทุกคนสามตัวสุดท้ายครับ Godly Godly กดแป้งเลยอดแดกครับเรียบร้อย เอฟ ซี <laughs> เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ได้ตัวระดับ mythic ไปนะใครที่คอมเมนต์นะครับเอาตัวไปเลยครับระดับ mythic เดี๋ยวก็จะแถม mythic ตัวอื่นให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีนี่เลยเชฟทีวีแมนโอ้โห จะทำไมรู้สึกมันกำๆอย่างว่าทุกคนตัวเนี้ยแต่นี่แหละครับพี่ได้เจ้าเตอร์กี้ครับมาสองตัวเดี๋ยวเราไปทำการทำ buff ให้กับมันดีกว่าซึ่ง buff ที่เราต้องการแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนต้องเป็น buff ลุงนะ buff อะไรก็ได้แต่ไม่เอา Super Payday ครับกับ buff ลุงตัวละครนี้พี่ดูรีวิวมาทุกคนมันเป็นการโจมตีแบบแบบเดี่ยวนะทุกคนแบบ first ไม่ได้มีการโจมตีแบบ splash นะเพราะฉะนั้น sniper ก็สามารถใช้ได้นะแต่ว่าแม่งต้องใช้เวลาสุ่มโคตรนานเลยวะพี่ได้หมดไปประมาณ แปดพัน gem กับ buff ที่พี่ได้เหมือนโชคชะตามันจะแกล้งพี่อะครับเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นงั้นเกลียดเธอละกันฉันคงได้สุขใจเฮ้ เฮ้ยนั่นไงครับ buff ลุงที่พี่ไม่อยากได้ที่สุด Super Payday มึงมาทำไมวะนี่ <laughs> ไม่เป็นไรครับเหลืออีกหนึ่งตัวโอ้โหพี่หมดไปประมาณ เจ็ดพัน กว่า gem แล้วทุกคนเมื่อกี้เนี้ยได้ Super Payday โอ้โหแบ็คกูเหลือจะเชื่อเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราเอาไว้ใช้ trade ได้ครับเพราะว่า buff ลุงคือมันมีมูลค่าในการ trade มากกว่าครับคนมันต้องการเยอะกว่านะและนี่ดูเหมือนเกมจะ bug หรือเปล่าครับดิ buff ลุงแม่งกลายเป็น buff เทาไอเวน โอ้โหทุกคนพี่หมดไปเป็นหมื่นแล้วครับไอตัวนี้คือไม่ได้ buff อะไรเลยเฮ้ยเกินไปเปล่าวะเดี๋ยวนะขอย้ายเซิร์ฟก่อนดีกว่าทุกคน <laughs> แม่งไอเซิร์ฟนี้แปลกๆการสุ่มของในตัวที่สองนั้นพี่หมดไปเป็นหมื่นและนี่ก็คือ buff ที่พี่ได้ครับก็ถือว่าใช้ได้นะน้องชายเฮ้ยใช้ไปประมาณ สองหมื่น ครับได้มาเป็น buff master ก็ถือว่าโอเคเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาไป trade กันดีกว่าครับว่าจะมีใครต้องการบ้างซึ่งพี่ไม่ได้ไปดูราคามาแล้วทุกคนเขาบอกว่าราคาตอนนี้คือมันตกมากๆเลยครับเดี๋ยวพี่จะลองเอา buff Super Payday ไปแลกก่อนนะทุกคน buff master คือพี่จะเก็บเอาไว้ครับมาแล้วครับกับข้อเสนอแรกถ้าให้เดานะน่าจะเป็นข้อเสนอไก่ๆครับ <laughs> เฮ้ยไม่ไก่อยู่โอ้โหตกใจเลยทุกคน นึกว่ามา trade กับไก่ต๊อกของเราไม่ใช่ครับมา trade กับคาเมล่าหัวขาดไม่ได้ครับผ่านก่อนเลยโอ้โหนึกว่าจะมา trade กับไก่ต๊อกของเราแลกกับไททันคอมครับคอมผู้ชายไม่เอาครับ buff ยังกึมอยู่เลย buff ของเราดีนะทุกคนไม่ใช่ buff เล่นๆนะเฮ้ย มันเอาไก่ต๊อกมาแลกกับคาเมล่าหัวขาดของเราเลยเหรอวะเฮ้ยแสดงว่าตัวนี้คือราคามันไม่แพงดีว่าไก่ต๊อกอะเอ่อขออนุญาตปฏิเสธแล้วกันครับ buff ของเราเรียกได้ว่าเป็นเป็น buff ลุงนะทุกคนพี่สามารถมีสิทธิ์เรียกได้แพงๆครับไม่ใช่ buff ไก่กาอะไรทั้งนั้นอันนี้อะไรไม่เอาครับ เฮ้ยมันไม่มีใครสนไก่ต๊อกของเราเลยเหรอวะแต่ก่อนจะไปดูการ trade ครับ มาดูความสามารถของมันก่อนดีกว่ากับเจ้าไก่ต๊อกเฮ้ยคือแม่งโคตรเท่โมเดลอะนี่ครับเป็นการจิกคือพี่ชอบโมเดลของแบบนี้มากๆเลยนะทุกคนคือมัน smooth ทุกอย่างเลยแล้วก็ไม่มี lag ไม่มี bug อะเหมือนอีกแบบหนึ่งอะ ดูโมเดลของมันดิทุกคนโคตรเจ๋งอะตัวละครโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวขออัพเลยแล้วกันครับ แล้วนี่ก็จะเป็น skill passive ของมันนะทุกคนทำการเรียกไก่นั่นเองครับทุกคนเดี๋ยวขออัพกันเลยครับทุกคน อัพรัวๆเลยแล้วกัน buff ที่พี่ใช้ก็เป็น buff master โอ้โห จิกโคตรไว จิกไวจัด ดี พี เอส อยู่ที่ หกหมื่น ครับโอ้แต่ว่าการโจมตีของมันไม่ได้เป็นการโจมตีแบบ splash นะทุกคน เป็นการโจมตีแบบธรรมดา วางได้กี่ตัวครับ วางได้ตัวเดียว อนาคตคือมันจะได้ buff ว่าทุกคน กับตัวละครเนี้ยคืออยากให้มันได้ buff นะ ถ้าแบบเป็นการโจมตีแบบ splash คือมันจะเป็นอะไรที่โคตรโคตรเจ๋งเลยนะทุกคน คือตีไวมากครับตัวนี้ แล้วก็นี่ครับ มันจะเรียกลูกน้องไก่ออกมาครับ ไก่จิ๋ว ซึ่งไก่จิ๋วตัวนี้คือมันจะทำ damage ด้วยนะทุกคน แต่เลือดของมันจะอยู่แค่หนึ่งครับ เห็นปะเลือดแค่หนึ่ง แต่ว่ามันจะทำ damage เป็นการระเบิดครับทุกคน แล้วบอกเลยว่าโคตรแรง คือความโหดของมันอยู่ที่ไก่ต๊อกตัวนี้หรือเปล่า อันนี้คือพี่ก็ไม่แน่ใจนะโอ้แต่ถ้าวางได้สองตัวนี่บอกเลย summon แม่งรัวๆทุกคน หลายคนอาจจะมองว่ามันไก่ แต่มันก็ไก่จริงๆอะครับ ไก่สมชื่อเลย แต่โดยส่วนตัวแล้วคือพี่ชอบเว้ย พี่ชอบในโมเดลของมันครับ โคตรน่ารักเลย และส่วนใครที่สนใจที่จะเติม Robux หรือ game pass ครับ ก็ต้องร้าน Crystal Shop ครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องพีแอ็คสมชื่อนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนพี่อีกหนึ่งทางครับ เลเวลสี่แล้วครับ เราได้ skill ของมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill มันทำอะไรได้ จะเป็นการ jump ครับทุกคน น่าจะเป็นการกระโดดแล้วก็ทำ damage คูณสิบนะ แล้วก็ stun ด้วยหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โคตรเจ๋งทุกคน ยังโหดนะทุกคนตัวเนี้ย เฮ้ยพี่ชอบมากเลยนะเว้ย แต่มันน่าจะวางได้มากกว่านี้นะทุกคน วางสักประมาณสองตัวนี่คือกำลังดีเลย เดี๋ยวเราไปดูการ trade กันต่อดีกว่าครับ ว่าเจ้าไก่ต๊อกตัวนี้จะสามารถ trade อะไรได้บ้างครับ โอ้ยลายเซ็นเจ็ดเจ็ด ไม่มีข้อเสนอดีๆแล้วทุกคน หรือว่าตัวละครมันไม่เก่งวะทุกคน แต่สำหรับพี่พี่มองว่ามันเก่งนะเว้ย ไม่มีข้อเสนอไหนที่มันเจ๋งๆเลยครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อเลย หรือว่าเราต้องใช้ buff ใหม่ครับ ลองใส่ buff master เข้าไปเพิ่มสักหนึ่งตัวครับ บางที buff Super Payday คือคนมันไม่ต้องการนะ มีแต่ข้อเสนออะไรก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย ได้เจ้า The Knight เลยเหรอทุกคน เฮ้ย อันนี้ดีไหมวะทุกคน godly แลกกับ Cosmic แต่ว่า Cosmic The Knight คือราคามันถูกครับทุกคนประมาณ แปดสิบ เองนะ แต่เจ้าไก่ต๊อกตัวเนี้ย พี่เห็นก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็เท่าทุนนะครับทุกคน แต่ buff ของเราเป็น buff ลุงนะ แต่นี่แม่ง buff Prime สาม คือถ้ามันเป็นแบบพวก master อะไรพวกนี้ก็น่าสนเลยนะ แต่ว่า buff Prime สามคือไก่กาครับก็เสนออีกสามคน เฮ้ยทุกคนดิวนี้ดีไหมวะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้อะไรอะโอ้โห ไม่เอาเลยพาน โอ้ มีแต่ข้อเสนออะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนน่าสนใจอยู่นะ โอ้แต่ว่าแลกกับ master วะทุกคน Cosmic ตัวนี้ buff ธรรมดาจะมีลายเซ็นลายเซ็นก็ไม่ค่อยอยากได้ครับทุกคนโอ้แต่ว่า buff master คือเราใช้การหาสองหมื่นกว่า gem เลยครับ ยังไม่เอา เดี๋ยวไปเอาแล้วทุกคนเฮ้ยมี เอฟ ซี เราด้วยครับ ขอบคุณครับ มาคิดได้ไงวะเนี่ย มาแลกกับ buff เฉยๆ แล้ว buff อะไร buff assassin โอ้โหยังกำดูดิ โอ้โห ไอ้น้องไม่มีของแถบอะไรเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห แลกกับ Master ได้ Drillman มาหนึ่งตัว ไม่มีความคุ้มเลยครับอันนี้ เอาไว้ก่อนเลย ไอคนนี้ trade ไปอีกแล้ว เฮ้ย เออ เอา อันนี้เอาครับ เอาเลย เอ้ย แต่เดี๋ยวมันแลกกับ buff อะไรวะทุกคน Super Payday หรือว่า Master วะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห มันแลกกับ Master ครับทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็ดีนะเว้ย เฮ้ย ถือว่าคุ้มนะเว้ยทุกคนกับดีลเนี้ย ไก่ของพี่ก็มีสองตัวเหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่พี่ได้เพิ่มมา Evil Secret Agent ครับทุกคน เอ้ย แลกกับ buff ครับ โคตรโหด เดี๋ยวพี่ไปทำ buff ให้กับเจ้าไก่ตัวเมื่อกี้ดีกว่าครับทุกคน แล้วค่อยมา trade ใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้ขอ Grandmaster เลยได้ปะ มาจำกัดงบไปแค่สองหมื่น gem พอนะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน แต่อย่างน้อยเราก็ได้ Evil Secret Agent มันหนึ่งตัว การสุ่มในครั้งนี้พี่หมดไปประมาณ เก้าพัน gem น้องๆคิดว่า อี พี นี้พี่เติบโตไหมครับ โอเคครับทุกคน พี่ได้ Master กลับมาแล้วครับ ถือว่าใน อี พี นี้โคตรคุ้มเลยครับ